บ้านอาชีพกู๋เล็ก สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นช่วงใช้ดีบอกต่อ หมูมีเครื่องซีลสูญญากาศตัวใหม่มาแนะนำกันค่ะ ใช้งานได้ทั้งซีลปิดปากถุงธรรมดา หรือจะซีลสูญญากาศก็ได้ ที่สำคัญใช้ได้กับถุงแกงธรรมดาด้วยนะคะ ประหยัดมากๆเลยค่ะ มีแท้งรองรับน้ำส่วนเกิน กรณีที่เราใช้ซีลกับของเปียกด้วยนะคะ แจ๋วมากๆค่ะ ท้ายคลิปมีโปรโมชั่นด้วยนะ ดูให้จบนะจ๊ะ
สวัสดีครับ ผมกูเล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนม หรือทำเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะทำทานเอง หรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วย เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
เครื่องซีลสูญญากาศตัวใหม่วันนี้เป็นรุ่น VC-ECO Gen สอง หรือเรียกสั้นๆว่าน้อง vc king ก็ได้ค่ะ เหมาะสำหรับไว้ใช้ในครัวเรือนไปจนถึงร้านค้า เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก เป็นแบบกึ่งอุตสาหกรรม ผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส แข็งแรงทนทาน ทำความสะอาดง่าย แถบซีลมีความหนา สาม มิลค่ะ รับรองซีลแล้วไม่รั่วแน่นอน มีตัวล็อกและแถบซิลิโคนอย่างดี ซีลได้สวยงามค่ะ ระบบซีลเป็นแบบลิ้นดูด ความแรง ศูนย์จุดแปด บาร์ ทำให้ไม่เหลืออากาศในถุงค่ะ ยืดอายุการเก็บได้นานขึ้น ความยาวของแถบซีลเนี่ย ถ้าวัดจริงๆแล้วนะคะ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงสุดท้ายเขาเลยเนี่ย จะได้ถึง ยี่สิบเจ็ด เซนนะคะ แต่ว่าหมูจะเหลือหัวท้ายไว้หน่อยนะ ก็เลยขยับเข้ามานะคะ ถ้าเป็นถุงขนาดสัก ยี่สิบห้า เซนเนี่ยค่ะ กำลังสวยเลยค่ะ เครื่องซีล VC-ECO Gen สอง ของเราแจ๋วมากค่ะ ทำงานได้สองระบบ แบบซีลปิดปากธรรมดา แล้วก็แบบซีลสุญญากาศ ใช้ได้กับถุงแทบทุกชนิด เช่นถุงซีลแบบเรียบ ซึ่งราคาถูกกว่าลายนูนมาก ถุงแกงธรรมดา ใช้ได้ทั้งแบบใสและแบบขุ่น ถุงฟอยล์ ถุงกระดาษคราฟต์ คุ้มมากๆค่ะ สามารถช่วยเราลดต้นทุนได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองไปใช้กันซีลของเปียกก็ได้นะคะ มีแท้งรองรับน้ำทางด้านหลัง มาเริ่มกันเลยค่ะ พอเสียบปลั๊กปุ๊บก็จะมีไฟติดขึ้นมานะคะ ตัวเลขตรงนี้แสดงเวลาในการซีลปิดปากถุงของถุงแต่ละชนิด ตัวบนนะคะจะเป็นการปรับเพิ่ม ตัวล่างค่ะ ลดตัวเลขลงมาค่ะ ต่อมาค่ะก็คือปุ่ม Start ก็คือเริ่มการทำงานหรือว่าหยุดการทำงานค่ะ ส่วนอันสุดท้ายค่ะ จะเป็นปุ่มกดออกมาให้ลิ้นดูดอากาศออกมาทำงาน เริ่มจากของแห้งก่อนนะคะ เป็นถุงซีลสูญญากาศแบบเรียบเนาะ ตั้งเวลาการซีลปิดปากถุงอยู่ที่ เจ็ด นะคะ กดปุ่มนี้นะคะ ให้ลิ้นดูดอากาศออกมาทำงาน เสร็จแล้วก็เอาถุงใส่เข้าไปค่ะ ให้ลิ้นอยู่ด้านในถุงนะจ๊ะ จัดขอบถุงให้ชิดตัวเครื่องด้วยค่ะ กดล็อกทั้งสองด้านค่ะ ตัวล็อกเขาจะแน่นหนามากเลยค่ะ จัดสินค้าให้อยู่ชิดกับลิ้นดูดมากที่สุด แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยค่ะ พอเขาซีลจนอากาศหมดแล้วนะคะ เราก็กดเอาลิ้นดูดออกค่ะ เครื่องก็จะเริ่มการซีลอัตโนมัติ ก็คือเริ่มนับถอยหลัง อ่ะ พอได้ยินเสียงปี๊บปี๊บแบบนี้ก็คือ กำลังซีลอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดเปิดล็อกทางด้านข้างนะคะ ด้วยความที่เครื่องเขาแน่นมากนะคะ แนะนำว่าให้กดตรงนี้ลงไปช่วยนะคะ กดลงไปแล้วก็ ค่อยกดปุ่มทางด้านข้าง ก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม แถบซีลสวยเลยค่ะ แน่นปักเลย แน่นหนา ไม่ขาดเลยค่ะ พอซีลเสร็จแล้ว ตัวลิ้นดูดอากาศก็จะออกมาอัตโนมัตินะคะ เพื่อเตรียมตัว ทำงานชิ้นต่อไปได้เลย คราวนี้มาลองเป็นถุงแกงธรรมดาบ้างค่ะ วิธีใช้งานเหมือนเดิมเลยนะคะ เพียงแต่เราจะต้องมาปรับเวลาในการซีลปิดปากถุงก่อนค่ะ เพราะว่าถุงแกงอ่ะมันบางกว่าเนาะ หมูก็จะลดลงมานะคะ เหลือแค่สามวินาทีก็พอ กดสตาร์ท เร็วมากๆเลยค่ะ กดเก็บลิ้นดูดค่ะ อ่ะ เครื่องก็จะเริ่มทำการนับถอยหลังเพื่อซีลปิดปากถุง เสร็จเรียบร้อยจ้ะ อือหือ รอยซีลแบบสวยงามมากๆ ใช้เวลาแป๊บเดียวเห็นไหมคะ ระหว่างถุงซีลสูญญากาศแบบเรียบกับถุงแกงธรรมดา งานดีไม่แตกต่างกันเลยค่ะ ชอบมากๆ มาทดลองกับขนมปังที่มีความนุ่มบ้างค่ะ ตั้งเวลาการซีลที่เลขสาม กดสตาร์ทเริ่มการทำงาน วิธีใช้งานเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยจ้า อันนี้เราต้องกะจังหวะการหยุดทำงานนิดนึงนะ ไม่อย่างนั้นมันจะดูดจนแบนตะแต่เลยค่ะ งานดีมากเลยค่ะ ดูสิ แพ็คแบบนี้ทำให้ขนมเราดูแพงขึ้นด้วยนะจ๊ะ มาดูของเปียกกันบ้างค่ะ อันนี้เป็นมันแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองซีลดู มันแก้วเนี่ยมีน้ำเยอะเลย อันนี้เป็นถุงแกงธรรมดา เวลาก็อยู่ที่เลขสาม ถ้ามีน้ำส่วนเกินก็จะถูกดูดมาพักไว้ที่แท้งทางด้านหลังแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าน้ำจะเข้าเครื่อง ปกติถ้าเป็นเครื่องทั่วไปที่ไม่มีแท้ง เวลาซีลของเปียกแล้วน้ำเข้าเครื่องเนี่ยพังเลยนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ VC-ECO Gen 2 ของเราตัวนี้ใช้ซีลของเปียกได้นะคะ แต่ไม่เหมาะกับพวกซอสเหลวๆ หรือพวกน้ำจิ้มนะจ๊ะ เวลาจะล้างทำความสะอาดก็ถอดง่ายๆค่ะ ยกขึ้น ตรงนี้เขาจะเป็นฝาล็อกนะคะ เหมือนฝากระป๋องอะค่ะ ก็ไปเทล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากๆ อันนี้เป็นสเต็กหมักนะคะ ใช้ถุงซีลแบบเรียบ น้ำส่วนเกินก็จะไปอยู่ในแท้งด้านหลังเหมือนเดิมค่ะ งานดีสวยงามมากๆ ต่อมาเป็นถุงกระดาษคราฟกันบ้างค่ะ กระดาษคราฟแนะนำที่ แปด วินาทีค่ะ ยังไม่หมดจ้า ถุงฟอยล์ก็ใช้ได้ ถ้าเป็นฟอยล์แต่ว่าหน้าใสแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ ถ้าจะซีลปิดปากถุงธรรมดาไม่ต้องการดูดสูญญากาศ ก็ทำง่ายๆค่ะ แค่ไม่ต้องกดให้ลิ้นดูดอากาศออกมาเท่านั้นเอง ถ้าเป็นถุงไซส์เล็กแบบนี้หมูก็วางเรียงเลยค่ะ สามถุง เท่มากๆเลย ซีลทีเดียวได้สามอัน การเก็บเครื่องหลังจากที่ใช้งานเสร็จแล้วเราไม่ต้องกดล็อกปุ่มตรงนี้ลงไปนะคะ เราจะเก็บแบบนี้เนาะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีฟองน้ำหรือว่าเป็นโฟมหนาๆรองเอาไว้อยู่นะคะ เราสามารถเก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ ดูมาถึงตอนนี้อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมคะ ราคาคือดีงามมากค่ะ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น คุ้มมากๆ ถ้าเทียบกับการที่เราสามารถใช้ได้กับถุงแทบทุกชนิด สินค้ามีรับประกัน หนึ่ง ปี พร้อมอะไหล่สำรองด้วย พิเศษกว่านั้นสำหรับพี่ๆที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ แถมฟรีถุงซีลแบบเรียบอีก หนึ่งร้อย ใบค่ะ เพียงแค่บอกว่าดูมาจากคลิปนี้ หรือจะแคปหน้าจอ แล้วส่งไปตอนที่สั่งซื้อเครื่องก็ได้นะคะ เดี๋ยวหมูจะวางลิงก์ร้านค้าไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ ใครสนใจไปกดสั่งซื้อกันได้เลย สินค้าดีๆแบบนี้กับโปรโมชั่นดีๆ มีมาไม่บ่อยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ